เอาละนะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะลูก จงตั้งใจฟังให้ดี แล้วลูกก็จะได้เข้าใจเหตุเข้าใจผล ปล่อยจิตปล่อยใจให้ว่างๆเป็นกลางกลาง อย่าเพิ่งไปตัดสินดีไม่ดีถูกไม่ถูก อย่าเพิ่งไปเร่าร้อน กังวลว่าจะดีหรือว่าจะแย่ ทำจิตให้มัน เบาๆว่างๆเฉยๆวางใจเป็นกลางกลาง ลูกเอ๋ย ลูกจงพิจารณาธรรมในประการที่หนึ่ง ถึงประการที่เจ็ดให้เข้าใจก่อน และลูกจะเข้าใจสภาวธรรมโดยรวมว่า จะป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร เพราะอะไรจึงมีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้น กิเลสนั้นมีอำนาจมากเพียงใด จงพิจารณาธรรม ในประการที่หนึ่งเถิดลูก ธรรมในประการที่หนึ่งนี้ ลูกจงทำความเข้าใจ ตามความเป็นจริงอย่างนี้เถิดว่า นักบวชทั้งหลาย ควรที่จะต้องมีหลักการในการปฏิบัติ ที่ถูกต้อง ตามหลักธรรมตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และควรจะเป็นหลักการปฏิบัติ ที่สามารถปฏิบัติ ให้เข้าถึงธรรมได้อย่างรวดเร็วเห็นผลได้ อย่างรวดเร็ว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย บัดนี้เราตถาคตก็กำลังทำอยู่ คือให้ลูกนั้น เผยแผ่ประกาศธรรม ในหลักสูตรค้นหาตัวตน กำลังให้ลูกนั้น เผยแผ่ประกาศธรรมกึ่งพุทธกาล เพื่อจะได้ เป็นหลักสูตรเร่งรัดให้เห็นผลอย่างรวดเร็ว เพื่อจะได้เป็นการชี้ทางบอกทาง ให้ทุกคนเกิดปัญญาที่รู้ตื่นที่ตื่นรู้ ให้จิตทั้งหลายนั้นสามารถ บำเพ็ญ ได้เข้าถึงได้อย่างแท้จริง จะได้แข่งกับ กิเลสที่มันมีอำนาจมากอยู่ในตอนนี้ในยุคนี้ จะได้ทันกิเลสลูก ลูกเอ๋ย บุคคลทั้งหลายจะตั้งใจอย่างไรก็ตามลูก ถ้าไม่มีแนวทางหนทางการปฏิบัติที่ถูกต้อง ก็ย่อมพ่ายแพ้ ต่อให้มีแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้อง แต่ถ้าล่าช้าก็พ่ายแพ้ โอกาสแพ้ก็มีมากกว่า ต่อให้ดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้นนั้น จะมีความเพียรพยายามมากเพียงใดก็ตาม ถ้าหากว่าพวกเขายังไม่เห็นผลในการปฏิบัติ อย่างรวดเร็ว เขานั้นยังไม่มีปัญญาที่รู้ตื่นแตกฉานอย่างแท้จริง เขานั้นยังไม่แกร่งอย่างแท้จริง ยังไงโอกาสแพ้ก็ยังมีอยู่ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย วิธีการแก้ไขปัญหา ก็คือนักบวชทั้งหลายควรที่จะมี ตัวช่วยที่ดีผู้ช่วยที่ดีคือ หลักสูตรค้นหาตัวตน คือธรรมกึ่งพุทธกาล ที่จะชี้ทางบอกทางให้รู้ตื่นอย่างกระจ่างแจ้ง ลูกเอ๋ย ฉะนั้นลูกก็จงทำหน้าที่ของตนด้วยการเผยแผ่ธรรมต่อไป เพื่อจะได้ ช่วยเหลือบุคคลผู้มีความตั้งใจดีแล้วทั้งหลายเหล่านั้น ให้เขาทั้งหลายเหล่านั้น มีที่พึ่งให้เขาทั้งหลายเหล่านั้น มีแนวทางมีหนทางในการปฏิบัติ รู้ตื่นเข้าใจ ทุกอย่างตามความเป็นจริงจะได้เอาชนะได้